มองมองมองฉันมองแต่เธอเธอเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควรกับฉันเพราะเธอฉันเลยทำได้แต่ยอมยอมยอมฉันยอมแต่เธอเธอเธอไม่รู้วันไหนที่เธอจะรักฉันไหมดาวพังพายฉันเห็นเพียงเธอสี่แสนกว่าไมล์ขอเพียงได้เจอกระเช้าดอกไม้ I give for her ขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง สตอรี่ที่ไม่เคยรีพายเพราะฉันรักเธอโอ้
ฟังคณะขวัญใจมือสไลด์ tiktok บรรยายถึงความสดใสไม่ได้คิดไม่ออกความรักมันสะสมทำให้คนตาบอดตกหลุมรักไปแล้วคันนี้เลยต้องจอดรักตั้งแต่ทรงผมลงไปยันทรวงปอดอยากคุยกับเธอถึงวันนั้นจวนสอบ Samsung มันรวนใช้ Apple ทวนตอบที่บอกชอบครับขอรับคำตอบอย่าไปฟังคำคนอย่าไปสนมันหรอกรักก่อนไม่ต้องกลัวไม่ต้องคิดตอนจบรักแรกพบรักจริงไม่ได้มาหลอกถ้าเธอตอบรับผมจะจับมากอดมีใจก็บอกไม่ทำทรงบ่นไปรับไปส่งโรงเรียนมาให้ทันก่อนออดจูบปากทางอ้อมมนรักชานมมากินกับผมสัญญาจะไม่กัดหลอดแอบชอบเธอมาตั้งแต่แรกตอนนั้นน่าจะ สิบสี่ เจอเธอที่สี่แยกสวนกันสะพานลอยที่ทางมันแคบหลังๆเธอหลบหน้าข้ามทางม้าลายตรงสี่แยกแทนที่ได้รักกลับกลายเป็นเรื่องเศร้าแต่ก็เมาแล้วถ้าวันไหนได้แค่มองมีสตอรี่ยาวเหยียดผมเขียนเป็นเรื่องเล่าเพลงคนอื่นเศร้ามาเศร้ากลับแล้วไม่โกง
มองมองหน้าหาเรื่องเหรอ เปล่ามองหน้าหาเธอนั่นแหละ แบบเอาแบบว่ามองแบบ ก็อย่างนั้นแหละ มองมองมองฉันมองแต่เธอเธอเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควรกับฉันเพราะเธอฉันเลยทำได้แต่ยอมยอมยอมฉันยอมแต่เธอเธอเธอไม่รู้วันไหนที่เธอจะรักฉันไหมดาวพังพายฉันเห็นเพียงเธอสี่แสนกว่าไมล์ขอเพียงได้เจอกระเช้าดอกไม้ I give for her ขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง สตอรี่ที่ไม่เคยรีพายเพราะฉันรักเธอ